Yeah
Yeah
เอาคันเร่งไปก่อน
เอาคันเร่งไปก่อน Thank you ครับ โอ้โห เดี๋ยวสตาร์ทรถแล้วไปเลย โอ้โห สุดยอดอ่ะ
ได้ครับ
ได้อยู่เลยอ่ะ
สีเขียว Unbox ว่ะ
อะไรวะ
Yeah เอาคันเร่งไปก่อน
Thank you ครับ โอ้โห
ได้หนึ่งคัน คันนี้เป็น
อะไรอะ
อีกคันหนึ่งมาแตงอ่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you พีทอวยพรครับ
อ่ะอวยพรอะไรวะ
เออ
เฮ้ยวินต้องเป็นเด็กดีไม่ดื้อนะ
โอ้โห นี่ อันนี้นี่อวยพรหรือคำสอนเนี่ย
อวยพรอวยพร
โอเค ร่ำรวยรุ่งเรืองเฮงเฮงมีชื่อเสียงดังไปหลาย ๆ ปี อ่า
ขอให้น้องชายสุขภาพแข็งแรงตลอดปีครับ
โอเค อ่ะตอนนี้
ขอให้น้องวินเป็นเด็กที่น่ารักต่อไปครับ
อ่ะเดียว
ขอให้พี่วินอยู่ในลู่ในทางครับ
อ้าวอ้าว Happy birthday to you เย้
Happy birthday Happy birthday to you
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้พี่อวยพรก่อน
พีทอวยพรครับ
อ่ะอวยพรอะไรวะ
เออ
เฮ้ยวินต้องเป็นเด็กดีไม่ดื้อนะ
ร่ำรวยรุ่งเรืองเฮงมีชื่อเสียงดังไปหลาย
อ่ะ
ๆ ปี
อ่ะ
อ่า
ขอให้น้องชายสุขภาพแข็งแรงตลอดปีครับ
โอเค อ่ะตอนนี้
ขอให้น้องวินเป็นเด็กที่น่ารักต่อไปครับ
อ่ะ
ขอให้พี่วินอยู่ในลู่ในทางครับ
Happy birthday to you.